ที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ประกาศวิสัยทัศน์ Thailand Vision Ignite Thailand จุดพลังรวมใจไทยต้องเป็นหนึ่งว่าด้วยข้อได้เปรียบของประเทศไทยทั้งด้านทรัพยากรธรรมชาติสถานที่ท่องเที่ยวภูมิอากาศที่อบอุ่นตลอดทั้งปีโครงสร้างที่พร้อมต่อยอดและศักยภาพของคนไทย นายกรัฐมนตรีได้ประกาศ 8 วิสัยทัศน์ของประเทศไทยประกอบด้วยวิสัยทัศน์แรกตั้งเป้าให้ไทยเป็นศูนย์กลางเมืองท่องเที่ยวเฟ้นหาซอฟต์พาวเวอร์ชูจุดขายเป็นเสน่ห์ของประเทศไทยให้โดดเด่นในสายตาประชาคมโลกพร้อมปลดล็อกทุกข้อจำกัดข้อกังวลด้านการท่องเที่ยวผ่านการเปิดฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวหลายประเทศ ต่อมาวิสัยทัศน์การเป็นศูนย์กลางด้านการแพทย์และสุขภาพให้ไทยเป็นศูนย์ดูแลสุขภาพครบวงจรของโลกพร้อมพัฒนาระบบประกันสุขภาพของคนไทยจาก 30 บาทรักษาทุกโรคยกระดับไปเป็น 30 บาทรักษาทุกที่ วิสัยทัศน์ศูนย์กลางอาหารยกระดับการผลิตอุตสาหกรรมการเกษตรทำให้ประเทศไทยอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวในกระเป๋าต้องมีเงินดูแลด้านความมั่นคงทางอาหารของโลก วิสัยทัศน์ศูนย์กลางการบินรัฐบาลมีแผนจะพัฒนาสนามบินให้รองรับการทรานสิตของสายการบินต่างๆปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเรื่องรันเวย์อาคารผู้โดยสารคลังสินค้า วิสัยทัศน์ต่อมาผลักดันไทยเป็นศูนย์กลางการขนส่งของภูมิภาคพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มศักยภาพระบบคมนาคมทั้งในและต่างประเทศรวมทั้งการเปิดตัวเป็นศูนย์กลางคมนาคมของอาเซียนเชื่อมโยงจีนยุโรปและเป็นศูนย์กลางการขนส่งผ่านแลนบริดจ์เชื่อมสองฝั่งมหาสมุทรอันดามันและอ่าวไทย นอกจากนี้ยังมีวิสัยทัศน์ด้านศูนย์กลางการผลิตยานยนต์แห่งอนาคตวิสัยทัศน์ด้านการเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วก็วิสัยทัศน์การผลักดันประเทศเป็นศูนย์กลางทางการเงินซึ่งนายกรัฐมนตรีก็กล่าวในตอนท้ายค่ะบอกว่าจะทำทุกอย่างให้สำเร็จได้นั้นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของประชาชนทุกคน ขณะเดียวกันรัฐบาลก็จะอัปเกรดระบบงานของรัฐขึ้นคลาวด์เพื่อให้บริการประชาชนอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นและจะทำระบบแอปพลิเคชัน SDK มาตรฐานของภาครัฐเปิดให้ทั้งภาคประชาชนและเอกชนเข้ามาใช้งานด้วย โดยอย่าง Digital Wallet เองก็จะเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลของภาครัฐนี้ด้วยพร้อมทั้งเพิ่มโอกาสทางการศึกษาเปิดช่องทางการเรียนรู้ใหม่ๆไปจนถึงการพัฒนาประเทศให้มีความปลอดภัย
ครับ